ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทหลายตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัต ชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ หาภิวาทนาสีริสนิจังมุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ขอญาติโยมโชคดีมีสุขนะมีความสุขสมหวังทุกอย่างปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนานะจ๊ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอทุกคนรวย